สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็มีกับเกม
อ้ายเหมือนเดิมนะครับผม
แซ่บเอ้ย
ด่านกระสือครับ
คฤหาสน์ร้างค่ะ ไปเล่นกันเลย ก่อนที่จะเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามฟังแฟนๆด้วยนะครับ
แล้วก็ไปดูเลย
พวกเราเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จนะทุกคน
มาเล่นกันเลย ใช่
เรียนออนไลน์เสร็จมา
เย่ เย่
ยังไม่เริ่ม
เย่ ต้องหาให้ครบ20ถุงนะคะ
พวกเราจากหายแบบ หายจากกระสือไปนานก็ได้มาพบมันใหม่นะครับกระสือ
อุ้ยเดี๋ยว
โอ
เฮ้ยทำไมมันไอ้นี้วะเนี่ย
้
เกมไอ้นี้นิดหนึ่งนะคะ
กระตุกนิดนึงนะครับ
ใช่ เพราะว่าเราขยับเร็วไปนี่เลย ติดเสาค่ะ <laughs> เฮ้ย แบบเฮ้ยห้องนี้เจอ2ถุงเองอะ
นิดเดียว
ค่ะ อ่ะประตูหาประตูไม่เจอ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ประตูจะเป็นร่องนะทุกคน
มันออกยากจังเลยอ่ะ อันนี้รู้แล้ว เฮ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ได้อ่ะ ได้แล้วโอเคฉันรู้แล้วค่ะ เฮ้ยทุกคน มีมีดด้วย
อุ้ย
มีดอีโต้
เพิ่งเห็นนะทุกคน
ดูกระสือถ้ากระสือเข้ามาในห้องนี้คือเอามีดตัดเลย
กี้ เป็นดอกไม้
เฮ้ยไปห้องนี้ก่อน
ห้องน้ำ มาแล้วมาแล้ว
ผีมาแล้ว เจะถุง เล่นใหญ่มาก เล่นใหญ่มากเลยอะ ไม่เจอของเลยค่ะทุกคนห้องนี้ เล่นเปียโนให้ผีฟังก่อน
อย่าทำผม ถ้ามันเข้ามา
น้ำมันได้มันไม่เป็นค่า ไปกันก่อนนะคะ
มาดูนะครับไป
จังหวะนี้ เข้าไม่ได้ อ้าวแล้วตรงนี้นี่เจอลูกตานะคะ
ตรงเมื่อกี้มันกระพริบอยู่
มันคือกล่องช็อกโกแลตเหรอ เฮ้ยทุกคนเจอลูกตาอีกแล้ว นี่คือทางออกนะคะ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันนะทุกคน กลัวเอ้ย เฮ้ยมาอยู่ห้องนี้ได้ไงอ่ะ
เอ้า
เอาเกมมัน
ก็เมื่อกี้ผม
กระตุกอ่ะ กระตุกน้อย อย เดี๋ยว ไม่เจออะไรเลยอะถุงมันไม่มีอะไรเลยอะทุกคน
เว้ย
ไหนไม่กลัว ไม่หลงกลฉันหรอก ฉันเทพ ลงไปชั้นบนก่อนแล้วกันนะคะ วิ่งเลย วิ่งเลยค่ะ จังหวะนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มี ตายครับตายครับ เล่นไปเลย
ทำไมต้องเป็นตาผมอ่ะ
เสียงไพ่อาจจะเปลี่ยนหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืน
นอนดึก
นอนดึกมากแล้วก็ไม่สบายค่ะ
ครับผมไม่ดึกอ่ะ
หรอ
ครับทุกวันนี้เอาผมจะบอกให้นะผมจะเฉลยว่าผมนอนกี่โมงนะทุกวันนะครับผมจะนอนกี่โมง
กี่โมง ตี 3เวลาที่ผีมา <laughs> เขาอยากนอนตี
ครับ
3ค่ะ เพราะเขาอยากเล่นกับผีนั่นเอง
เฮ้ย อย่าพูดอีกกลัว
เล่นไปเลยเราไม่มีถุงเลยโอ้ยผีใจร้ายอะค่ะ ไม่มีอะในตู้มันไม่มีเชื่อฉัน น่าจะมีแต่แบบเศษสมุนไพร
ว้าย
อะไร
มันร้อนไงมันร้อนไง acting ไงนะ
อะไรตักไปเขียนไข
ฮะ ตั้งเตาผิวเตาผิวเอ้ยเตาเผา
เตา หิว โอ้ผีอยู่นะนั่น
เตาเผา เออเตาผิงเออ เตาผิงเออเตาผิวเตาผิว เตาผิงเผาผิว เตาผิงเผาผิว โคตรร้อนอะ acting เฮ้ย
ห้องนี้มีของอะไรปะ
โอเคครับตามที่น้องบอกครับ แล้ว
อยู่ข้างนอก อะไรให้ใส่
วิ่ง
ว้าย
วิ่ง นะครับ ที่พี่กว่านี้นะผมแสบคอมากเลยทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าใจ ไหนนี่
ทุกคน
เฮ้ยน้องใส่แว่น
ใคร
น่ารัก
ทุกคนครับ
เดี๋ยว แว่นเข้าตาเนาะ
หน้าทิมหน้าทิมเฮ้ย โอเคครับตอนนี้น้องก็ได้ไปแล้วทุกคน
อะไร น้องไปแล้ว เดี๋ยวไพ่ทำน้องตก
ไปเลย Let's go
ไม่ได้ตกอันนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้สะดุ้งเกินไปสะดุ้งเลย สะดุ้งจนกินหลุด
ไอ้บ้าวิ่ง วิ่ง วิ่งดิวิ่ง
ผมไม่กลัว ไม่ผมไม่กลัวหรอกครับ ไม่กลัว
วิ่ง ลงมาจากข้างล่างดูดิ
มาทุกคนดูให้ทุกคนดูเลย โอ้ผมเกลียดเสียงมากเลย
ร้องเพลงเถอะ
ร้องทำเพื่อ ไม่อยากฟัง
ไปเลย
ผมไม่อยากฟังเลยอะ
ไม่กลัวจริงไปเลย
เดี๋ยวก็ตาย
ไม่กลัวนี่หว่ากลัวนี่หว่า ไปเลย
มา บอกเลยผมไม่กลัวหรอก
ผีมันอยู่ชั้นบนนั่นเถอะ
ถูกแล้ว
พรุ่งนี้มายังนะ
บอกเนี่ยผมไม่กลัวหรอกมาพูดนี่ผมไม่กลัวแล้ว มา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 
อ้าว
มาผมไม่กลัวแล้วมา
บังคับให้ดีหน่อยดี
เนี่ยผมเอาจริงนะทุกคน
ดี ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไร
ไม่กลัวกูออกไปเลย
โอ้ยนี่ก็ขี้กลัวอยู่ได้เนี่ยชอบหลบอยู่แต่ในห้องเนี้ย เฮ้ย ขึ้นเร็วกดวิ่งได้
ผมจะไม่วิ่งแล้วทุกคน
เดี๋ยวมันช้า
ใจเย็นๆเอาไว้ใจเย็นๆเอาไว้ใจเย็นๆเอาไว้
ใจเย็นไม่ได้เอ้ยถูก
ถ้าหนูมาอีกเรื่องนะหนู
ในส้วม
ในส้วม
วิ่งตรงไปเลย วิ่งตรงไปเลย
ไปก่อน
เยอะ เพลงอะไรวะ
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un beau danseur mondain, genre espagnol ou argentin.
ภาษาอะไรวะ
Je ne tiens pas à ce qu'il soit beau garçon, ça m'est égal, rouquin ou blond pour
ซีหรือเปล่า เจ๋ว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  เฮ้ย ไม่ออกไปได้แล้ววนเวียนในห้องนี้เป็นไรมากไม่นี่เจอกุญแจหาทางออกแล้วนะก็ไม่ให้ไอ้เวรอะไรเลย ให้เวรกรรม
นั่นแหละ คำหยาบ
คือผีเป็นอะไรอ่ะทุกคน
ผีก็เป็นผีดีครับ
ไปเลยไปเลยผีหายแล้ว
จะโดนหรอ ผมไม่กลัวหรอก
ไปเลยกดวิ่งสิ ลงไปชั้นล่างสิ
เฮ้ย
ดู ไปเร็ว
นี่เนี่ยที่วัด
มันไม่ใช่ที่วาร์ป
ไม่ใช่
ถึงอ่ะ17แล้ว
18แล้วครับทุกคนไปผมกลัวมากเลยอ่ะ
ดีใจ
ใช้หมูไป ใช่แล้ว
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ยใครจะไปรู้ไปเปิดตู้ก่อนมันไม่ได้มาตรงนี้ เปิดตู้
ไม่ได้มาจริงเหรอ เฮ้ย
ไปว้าไปชั้นล่างเลยไอ้ห้องเนี้ย ไปชั้นล่างแล้วไขกุญแจก็ออกเลย
โอเค เหลือ2ถุง
ลงไปแล้ว ห้องวางค่ะ ไอ้
ไปก่อน
ว้าวยัง
เอาเราจะวิ่งทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ไปเลยลงไปชั้นดูลูกตาก่อน อ๋อมันอยู่ชั้นบน รอดแล้วรีบวิ่งลงไปเลย
เธอทำอะไรหน่อยดิ
ไม่เอาตาเธอเล่นนะ
อ้าว
วิ่งเร็วๆวิ่ง วิ่งก่อน
วิ่งไม่ได้มันกดวิ่งไม่ได้ทุกคน
วิ่งมาหรอวิ่ง
โดนก็โดนครับอย่า
ไม่เธอไปไอ้ที่มันมีไอ้นั้นเยอะๆอะ ไอ้ประตูใส่ถุงเยอะๆ
ตกใจโอ้ย
ถุงอ่ะ
ไม่กระตุกหัวใจเลยหรอ
18 ถุงทุกคน
ทุกคน
18 ถุงอ่ะ
แล้วเราต้องกระตุกหัวใจด้วยเนี่ย
แล้วทำไม18 ถุง ไม่ได้เลย กี่นาทีนะ กด19ค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะขอตัว
ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟันแฟมแก๊งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไว้เจอคลิปหน้าครับ
จุมี อยากให้เล่นเกมอะไรอีกบอกได้นะคะ
ครับผม